คุณยายวัย 83 ปี ถูกลูกแท้ๆฟ้องดำเนินคดี กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่คุณยายวัย 83 ปี ถูกลูกแท้ๆฟ้องดำเนินคดี อาญาและแพ่ง ในข้อหายักยอกทรัพย์ แจ้งความเท็จ แต่คดีอาญาศาลยกฟ้อง เนื่องจากตามกฎหมายไม่สามารถฟ้องบุพการีแท้ๆได้ แต่ปรากฏว่าลูกชายของคุณยายเสาวนิจก็ยังไม่ยอมเลิกลา เดินหน้าฟ้องแม่ในคดีแพ่ง ซึ่งจะต้องขึ้นศาลแขวงนนทบุรีในวันที่ 5 เมษายน 65 นี้ ทำให้คุณยายเสาวนิจถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้องไห้ ไม่คิดว่าลูกที่เลี้ยงมากับมือจนโต และส่งเสียให้เล่าเรียนจบสูงๆ กับตอบแทนบุญคุณผู้เป็นแม่ได้แบบนี้ คุณยายเสาวนิจบอกว่าเสียใจมากๆ ส่งเสียเลี้ยงดูเขาจนเติบโตได้งานได้การดีๆ ขนาดว่าตอนป่วยเขารับราชการยังไม่ยอมมาเซ็นเบิกให้ หมดเงินไปเป็นล้านเพื่อรักษาตัว โชคยังดีที่ยังมีลูกสาวคนโต และหลานมาช่วยเหลือดูแล ส่วนลูกที่เหลือไม่เคยมาสนใจ ยายหวังว่าสักวันหนึ่งลูกที่เหลืออีก2คนจะมากราบเท้าขอโทษยาย 9 ปีกว่าแล้วที่ยายรอคอย แต่ไม่มีเลย กลับเป็นได้หมายศาลมาแทน ขอขอบคุณข้อมูลจาก bloganimal.com ขอบคุณค่ะ